ดวงดีพอดแคสต์ Podcast. ยิ่งฟังยิ่งดวงดีลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม2565เดือนที่ดาวสุกได้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งทับลัคนาราศีกรกฎแล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นกเกษตรราธิบดีดาวพุธเป็นกเกษตรราธิบดีและมหาอุดโยกหน้าชาวลัคนาราศีกรกฎดาวพระหัสยังทําหน้าที่ของมันนะครับในภพที่9ในตําแหน่งธรรมเกณฑ์แล้วก็เป็นกเกษตรราธิบดีไอเดียความคิดต่างๆของชาวกรกฎนั้นจะปราดเปรื่องมากในสัปดาห์หน้าแล้วก็อยู่บนพื้นฐานที่ไอเดียต่างๆนั้นมีโอกาสที่จะหยิบยก เอามาทำประโยชน์เป็นชิ้นเป็นอันได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานในลักษณะของโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่ามีไอเดียร่วมรวมกับเพื่อนแล้วไอเดียตรงนี้นั้นมันเอามาทำประโยชน์ได้อย่างดีนะครับหรือคุณอาจจะเป็นคนคิดและเพื่อนเอาไปทำอะไรก็ได้แต่ว่าอ้างอิงจากโซเชียลมีเดียเนี่ยโอกาสที่จะมีความสำเร็จก็เป็นไปได้อย่างสูง วันที่1ถึงวันที่5เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสารรค์ใหม่ๆการเริ่มต้นทําอะไรใหม่ๆการที่คุณเองนั้นกําลังจะออกําหนดทิศทางในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของงานหลังจากเดือนตรงนี้ไปซึ่งก็จะส่งผลดีนะครับสําหรับชาวลัคนาราศีกอรากฏ6กถึงสินะครับคุณจะวุ่นวุ่นจุกจิกๆๆอยู่กับเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินที่คุณจะได้รับมาเป็นเงินรายได้พิเศษของคุณหรือแม้แต่การเงินที่จะต้องมีการใช้จ่ายออกไปมันเป็นช่วงแห่งการจัดการในเรื่องการเงินให้เข้าระเบียบเข้าที่อย่างที่มันควรจะเป็นวันที่1 5 1หจนถึง15นะครับของเดือนสิงหาคมนั้นช่วงนี้จะมีเรื่องรักๆใกล้ๆเข้ามานะครับหรืออาจจะมีใครมาชอบพอมาถูกใจกันเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมามีไมตรีที่ดีกับคุณก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ เพราะว่าดาวสุ์ไปทับลักก็เหมือนกับดาวสุกร็เลงไปยังเรือนคู่ครองด้วยนั่นแหละอุ้ยแต่มีดาวเสาก็เกตทับอยู่นะก็อย่าไปหวังอะไรกับมันระ้อยเปซนักะครับคนที่เข้ามาบางทีเราถูกใจอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือเขามีปัญหากับแฟนอยู่แล้วเขามาเจอเรามาชอบเราเราก็รู้สึกดีกับเขาแต่ก็ไม่อยากทาผิดอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็วนๆอยู่อย่างนี้แหละครับในสัปดาห์ในเดือนหน้านะแต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าเออได้เจอคนที่ถูกใจเนี่ยมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงหรือใครที่คุยกับเรามาก่อนหน้านี้แล้วเราอาจจะมีความรู้สึกเห็นถึงความดีเห็นถึงนิสัยของเขาจริงๆแล้วก็รู้สึกดีกับเขาขึ้นมาก็ได้ในช่วงวันที่11จนถึง15 16ถึง20ชาวลัคนาราศรีกรกฏให้ระวังสุขภาพร่างกายมีโอกาสเจ็บป่วยมีโอกาสไม่สบาย อย่าไปเขาเรียกว่าหักโหมเรื่องงานเกินไปพักผ่อนเยอะๆนะครับพอมาถึงวันที่21จนถึง25ช่วงนี้จะวุ่นวายวุ่นวืออยู่กับเรื่องของบริวารใครที่เป็นชาวลัคนาราศรีกรกฎและเป็นเจ้าของกิจการเป็นนายเขาหรือมีลูกน้องในบงังคับบัญชาช่วงนี้ลูกน้องจะทําให้วุ่นวายนะจะก,กวนีนหรือไม่ก็คือทํางานผิดพลาดแล้วไม่ยอมรับผิดหรือทํางานผิดพลาดซ้ําแล้วซ้าเล่าก็ได้ ในช่วงวันที่21จนถึงวันที่25 26ถึง30ก็ยังเป็นช่วงต่อเนื่องครับที่ต้องระมัดระวังปัญหาจุกจิกจากลูกน้องบริวารเพิ่มเติมเข้าไปก็คือว่าพยายามนะครับอย่าไปมีการขัดแย้งกับใครในช่วงนั้นเพราะดวงมันเหมือนกับมันจะดึงดึงเรื่องความขัดแย้งเข้ามาเรื่องขัดแยง้าาง,แยงที่จะมาจากเรื่องของคำพูดอังคารโยกหลังพุทธโยกหน้าใช้คำพูดดีก็ดีครับใช้คำพูดไม่ดีหรือว่าพูดไม่คิด หรือว่าสร้างศัตรูก็นําความยุ่งยากใจมาให้อยู่เหมือนกันนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกร,รกฎนะครับส่วนในเรื่องความรักนั้นกลับมาอีกรอบหนึ่งครับมีโอกาสที่จะมีความรักเกิดขึ้นตามที่ผมบอกนะแต่ว่าเสามันก็เล็งรักอยู่ด้วย,ยเล็งไปยงังศุด้วยเกตก็เล็งไปยังดาวศุพิทับรักอยู่ด้วยก็คือเกกับเสามันอยู่ใดนเดอนคู่ครองอย่างที่บอกว่าเยอยหวังอะไรกับมันร้อซนนะครับคนที่คุยกับเราเขาอาจจะเป็นคนดีเราเองก็ชอบเขา เขาเองก็ดีกับเราแต่สถานการณ์สถานภาพบางอย่างมันอาจจะไม่เอื้อทั้งหมด100%ตามที่ผมบอกไปนั่นแหละก็ไปลองดูเอาก็แล้วกันนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วสิงหาคมระวังจะมีเรื่องหึงหวงเรื่องทะเลาะเรื่องขัดใจกันซึ่งมาจากเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะโชคดีนะครับชาวครละคทุกท่านฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ Podcast. ยิ่งฟังยิ่งดวงดี